ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ ไอเดียการตกแต่งบ้านเท่จากสังกะสี รู้หรือไม่ว่าสังกะสีที่หลายคนมองข้ามนั้น มันสามารถที่จะนำมาใช้เป็นวัสดุตกแต่งสำหรับภายในและภายนอกบ้าน ให้ดูมีความชิคในแบบฮิปสเตอร์ได้ แถมมันยังช่วยประหยัดงบประมาณในการแต่งบ้านให้กับเราได้อีกด้วย ฉะนั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูไอเดียในการใช้สังกะสีสำหรับการตกแต่งบ้านทั้งภายในและภายนอกกันค่ะ 1. กรุผนังภายนอก เหมาะสำหรับใครที่กำลังหาไอเดียตกแต่งบ้านกลางสวน หรือมินิสตูดิโอไว้สำหรับนั่งทานอาหารหรือนั่งทำงาน ภายในสวนหลังบ้านของตัวเองแบบเก๋ๆ แม้ตัวบ้านจะดูมีความเรียบง่ายธรรมดา แต่หากเราดึงเสน่ห์ของสังกะสี เข้ามาช่วยตกแต่ง ให้บริเวณรอบบ้านมีบรรยากาศที่ดูน่าสนใจมากขึ้น เพียงแค่เรากรุผนังสังกะสีรอบๆภายนอกบ้าน จับคู่กับประตูหน้าต่างไม้บานเก่าๆ ที่ดูแล้วมีเรื่องราว และที่สำคัญอย่าลืมที่จะติดตั้งฉนวนกันความร้อน เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้เวลาอยู่ในสวนหลังบ้านได้นานมากยิ่งขึ้น 2. อบอุ่นในสไตล์ฟาร์มเฮาส์ ถือเป็นการผสมผสานความดิบและความเท่ของวัสดุบ้านๆ อย่างสังกะสี ให้มีความเข้ากับความอบอุ่นจากวัสดุไม้ ไว้ในสไตล์ของฟาร์มเฮาส์อันแสนละมุน แม้จะดูมีความแตกต่างกัน แต่เมื่อนำมาวางคู่กันแล้ว กลับมีความเข้ากันอย่างลงตัว โดยไอเดียนี้เราจะเลือกใช้เป็นการตกแต่งผนังในบางส่วน ติดสังกะสีไว้บนผนังปูนภายในห้องนั่งเล่น ส่วนเฟอร์นิเจอร์เราจะเลือกใช้เป็นไม้แบบเรียบๆ ประดับด้วยของตกแต่งที่สื่อถึงอารมณ์ธรรมชาติ อย่างหญ้าแห้ง ของที่มีผลผลิตมาจากฟาร์มหรืออุปกรณ์ในการทำสวน ที่จะช่วยสร้างความรู้สึกให้ได้อารมณ์สไตล์ฟาร์มเฮาส์มากยิ่งขึ้น 3. เท่และทันสมัยแบบ industrial การตกแต่งในสไตล์ industrial คือการนำสังกะสีมากำหนดพื้นที่ใช้งานให้กับบางส่วน เพื่อใช้ในการตกแต่งให้เป็นมุมเก๋ๆ ร่วมกับการทำ texture ให้เหมือนว่าใช้งานมาเป็นเวลายาวนาน วางจับคู่กับเฟอร์นิเจอร์เหล็กเพื่อเพิ่มความทันสมัย ก็จะทำให้เราได้มุมเก๋ๆภายในบ้านเพิ่มขึ้นมาอีกมุม 4. สร้างบรรยากาศให้เหมือนโรงงาน การตกแต่งมุมห้องแต่งตัวหรือห้องเก็บของให้มีบรรยากาศเหมือนโรงงานอุตสาหกรรม เพียงแค่เราเลือกวัสดุสังกะสีเก่าๆนำมาเป็นตัวช่วยในการสร้างเรื่องราว กลายมาเป็นผนังบ้านสุดคูลคู่กับพื้นปูนแบบเรียบๆ โดยไอเดียนี้เราไม่จำเป็นต้องตกแต่งอะไรมากมาย เพียงเสริมด้วยโคมไฟตั้งพื้นสักอัน เพียงเท่านี้ก็จะกลายเป็นมุมที่น่าสนใจไม่น้อย และทั้งหมดนี้ก็คือไอเดียการตกแต่งบ้านเท่จากสังกะสี แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ